และนี่คือเกาะลับสุราษฎร์ครับ เกาะนกเภาวอกครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่เกาะนกเภาวอล์คครับ นี่ <laughs> อันนี้เรากำลังออกจากเกาะพะลวยนะครับ โดย เรือของพะลวยโฮมสเตย์นะครับ พี่บัวกับพี่เล็กนะครับจะไปส่งเราที่เกาะนกเภานะครับ ต้องใส่เสื้อ
เออนั่งไม่ได้
ชูรสด้วยนะครับ อันนี้จากที่นี่ไปกี่นาทีอะครับ
สามสิบ
ครึ่งชั่วโมงครับ
โอเคครับสามสิบนาทีนะครับ ในการที่จะไปเกาะนกเภานะครับ จากเกาะพะลวย แล้วมาถึงแล้วครับที่นี่นกเภาวอล์คครับจะบอกว่านกเภานี่ต่างจากเกาะเมื่อกี้นะครับว่าจริงๆที่นี่คนอยู่น้อยมาก มีโฮมสเตย์อยู่แค่ประมาณสองที่เท่านั้นนะครับบนเกาะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ ว่าที่นี่เป็นยังไงนะครับแต่เท่าที่ผมมาอยู่ฝั่งนี่คือแบบ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นเกาะ ล้วนๆธรรมชาติล้วนๆ ถึงแล้ว อ่าวเทียนโฮมสเตย์ที่นี่ครับด้านหลังเป็นทะเลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับคือจะบอกว่าตั้งแต่มาเนี่ยครับแบบสงบมากแล้วก็ที่นี่เนี่ยมีคนอยู่แค่ประมาณร้อยกว่าคนประมาณสี่สิบครัวเรือนนะครับมีโรงเรียนมีอนามัยมีสำนักสงฆ์มีครบนะครับแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยมีแค่ประมาณป หกนักเรียนก็น้อยครับประมาณสิบคนอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยก็เลยจะเหมือนติดเกาะจริงๆคือสงบมากแล้วก็มีโฮมสเตย์แค่สองที่เท่านั้นที่อยู่บนเกาะนี้ก็คืออ่าวเทียนโฮมสเตย์นะครับกับเกาะนกเภาโฮมสเตย์แค่นั้นเลยส่วนข้างในนี่ครับ เฮ้ยเสื่อทาคามิหรือเปล่า
มาเป็นแก๊ง
นี่แบบญี่ปุ่นน่ารักมากครับแบบมินิมอลนะก็ปูแค่นี้เองแล้วก็ปูเพิ่มได้คือจริงที่นี่ก็บอกว่ามาเป็นสิบได้เลยนะ มากับแก๊งเพื่อนอ่ะแล้วก็แบบ มานอนกันเต็มระเกะระกะเต็มไปหมดได้นะครับแล้วก็อยู่กับธรรมชาติอ่ะมันไม่ได้แบบวุ่นวายไม่ได้มีผู้คนเยอะมากที่นี่นะครับต่อหัวนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับรวมเรือไปรับท่าเรือที่ดอนสักแล้วก็มีอาหารทั้งหมดสี่มื้อนะครับก็คือมื้อเช้ากลางวันเย็นและเช้าอีกวันหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงมรสุมนะเพราะฉะนั้นลมเนี่ยคลื่นจะพัดเข้าทางนี้ถ้าเป็นช่วงมกรามีนาเนี่ยเรือสามารถมาจอดฝั่งข้างหน้าได้เลยเพราะว่าคลื่นจะไม่แรงอันนี้ก็ต้องไปจอดข้างหลังแล้วก็นั่งมาอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้คือการมาติดเกาะของเรานะครับกับที่นี่เกาะนกเภาวอกครับ ไอเอาละคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปสำรวจนะครับเกาะนกเภานะครับเกาะลับที่เราบอกนะครับเป็นเกาะลับของสุราษฎร์นั่นคือเกาะนี้นี่เองนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิถีชาวบ้านนะครับไปดูวิวสวยๆกัน ว่าเขาใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบมันสงบจริงอ่ะมันเริ่มวุ่นวายตั้งแต่เรามานี่แหละ เมื่อกี้ก็จะมีร้านขายของชำนะครับใช่ปะ
ใช่ครับ
ที่คุณเจอนั่นแหละครับ ก็มาซื้อของได้ก็บรรยากาศร่มรื่นครับเหมือนอยู่ในป่า โอเคครับเรามาดูวิถีชีวิตนะครับ ของชาวประมงที่นี่คือส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับสวัสดีครับ อันนี้ทำอะไรหรอครับ
เขาเอาปูออกจากอวนหมดแล้ว
อืมแต่ยังมีปลาอยู่
ปลาหรืออะไรที่มันแปลกที่สุดตอนแกะแล้วแบบเจอ
ปลาฉลาม
ฮะ
อืม
มี ติดอวนมาปลาฉลาม
ตัวใหญ่ป่ะครับ
ปลากระเบนเนี่ยค่ะแล้วแต่ค่ะ
ไอตัวนี้ติดมากับอวนป่ะครับ
มาหาปลากิน
อืมได้กินปลาเหรอลูกเอ้ย
มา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 
อืมมาเล่นด้วยเว้ย
ที่เรามา
พอแล้ว หมดรอบ บ๊ายบาย เข้าใจไหม ถึงแล้วครับ
ครับ
อ่าครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่
อากาศดีมากๆเลย
ถูกต้องครับตรงนี้ครับเป็นจุดชมวิวครับสวยงามครับเป็นโขดหินก้อนใหญ่มหึมาเพียงแต่ว่าเดินต้องระวังนิดนึง
อ้าวทำไมฮะ
อ่าถ้าไม่ระวังคุณจะตกไปในร่องหินแล้วคุณอาจจะบาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้
อ่า แต่ถ้าพี่ปลาตกไปไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เจ็ดยก เพราะมันไม่มีป้ายห้ามยก
เออว่ะ
แค่นั้นเองพี่
เออค่อยยังชั่วตรงนี้ไปว่ามีทางแกไปเลย โอเคครับทุกคนเราจะมาดูจุดชมวิวกันนะครับข้างหน้ามันจะเป็นแบบไอ้ทางที่เป็นปูนเนี่ยทั้งหมด คอนกรีตนะฮะแล้วก็จะมีให้แวะตรงนี้นี่ อ่า ไป อ่าครับตอนนี้ ที่นี่นะครับมันจะมีอีกหนึ่งหนึ่งสถานที่ที่อยู่บนเกาะนกเภานั่นก็คือเขาเรียกว่าหาดล่องหน
หาดล่องหน
ใช่ครับคือความว่าล่องหนเนี่ยมันมาจากการที่ว่ามันจะซัดเปลือกหอยขึ้นมา จนไม่เห็นทรายเลยแต่เนื่องจากนี่ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวนะครับมันก็เลยซัดทรายขึ้นมา
แล้วทรายขึ้นมาแทนหอย
ใช่แต่ก็มีเปลือกหอยเยอะอยู่นะ นี่ก็เปลือกหอยหมดเลย นี่ครับ แล้วมันมีสันทรายเลยไปทางนู้นนี่ น้ำมันสีเขียวฟ้ามากเลยคุณผู้ชม แล้วชายหาดนี่เป็นเปลือกหอยหมดเลยนะคุณผู้ชม เอ้ยมัน unseen unseen สุราษฎร์ที่นี่คือเกาะลับ นั่นแหละครับทุกท่านและที่นี่คือหาดล่องหนครับไอ้น้ำทะเลสวยมากเขาบอกว่านี่ไม่ใช่หน้าที่สวยของเขานะเพราะหน้าสวยมันต้องอ่าไปศัลยกรรมที่เกาหลีอะไรอ่ะไอ้หน้าที่สวยคือช่วงมกราถึงพฤษภานะครับ
พฤษภา
<laughs> มกราพฤษภาตรงที่นี่จะสวยมากตรงนี้เล่นน้ำได้กิจกรรมจะเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากลับบ้านพักไปกินข้าวก่อนเพราะว่าที่พักเราเนี่ยมันรวมอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอลาช่วง episode หนึ่งนะครับไปด้วย นะครับ บ้านคุณเหรอแบ็กกี้ นี่บ้านคุณเหรอ บ้านคุณหรือเปล่าไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เอาละครับทุกท่าน ถึงเวลานะครับมื้อเที่ยงนะครับมื้อเที่ยงนี่จัดเต็มนะมีกับข้าวประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอย่างใบเหลียงกะทินะครับไข่เจียวกุ้งแกงเหลืองปลาหมึกนะครับปลาจาระเม็ดทอดกระเทียมและน้ำพริกจริงๆเห็นกับข้าวมาเนี่ยคุ้มแล้วปลาจาระเม็ดเนี่ยนะเป็นตัวตัวเลยนะเหยาะน้ำปลาน้ำบ่อยนะพริกน้ำปลานะเหยาะเข้าไปลูกเอ้ยนะเหยาะเสร็จปุ๊บ
อือหือ
อืม
อือหือเหรอ
อืม
อือหือ
น้ำปลาพริกเวลี่กูด
ใช่
แบบเป็นน้ำปลาพริกที่เผ็ดอะปกติกินน้ำปลาพริกไม่รู้สึกเผ็ดนี่แบบเป็นความเผ็ดปลายๆแบบดีมากผมต้องกินอาหารที่ผมกินมาตลอดชีวิตไข่เจียวครับ อืม
นี่อะไร
เอาหน่อยเอาหน่อยอันนี้เป็นหมึกนะครับหมึกต้ม
ต้มหวาน
อืมอร่อยมากอ่ะ
ต้มหวานแบบใส่
อืม
พริกไทย
อืม มันพริก
ใส่
อืม
อร่อย
อร่อยทุกวันอร่อยไปหมดความรู้สึกเหมือนแม่ทำให้ทานอีกแล้ว
อร่อย มีวันลองใบเหลียงยัง
ผักขึ้นชื่อฮะ ของภาคใต้ อืม
ชอบ happy สะใจมาก
เออ ถึงมากอะถึงทุกอย่างโคตรดีอะไปกินแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเราจะออกมานั่งนะครับหน้าบ้านเราเป็นทะเลเลยนะครับ ยึดหลักคำพระท่านไว้นะครับ วัตถุกีทีโพ ที่แจ๊ดบอกนี่ มีศาลานี่โอ้ชีวิตเราแค่นี้เองว่ะ
ชีวิตเราต้องการอะไรไปมากกว่านี้
เราต้องการแค่นี้ นะครับก็คือจุดไฟนะครับข้างหน้าเป็นทะเล และถึงเวลา Explorer แล้วครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อากาศยอดเยี่ยมนะครับ แดดออกแต่ขณะที่กรุงเทพฝนตกนะครับเราก็มานี่ครับ ทางที่พัก ได้เตรียมเรือเอาไว้ให้เราตอนนี้น้ำสงบครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ยอดเยี่ยม
ครับโอ้แต่บนฝั่งฝนตก
เฮ้ย น้ำใสมากอ่ะ สวยมากเลยอ่ะและนี่เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อากาศยอดเยี่ยมนะครับผมได้ลงมาเกลือกกลั้วอยู่ในท้องทะเลแห่งนี้ช่างสดใสและมีความสุขยิ่งนักครับแต่เข้าฝั่งนี้ครับ
ครับผม
น่าจะไม่มืดผมรู้ดีถึงเวลาออกเรือครับ
<laughs>
ผมไม่เคยพายเรือนี้มาก่อนพายไงวันนี้
ไม่พี่ต้องนั่งหันอย่างนี้สิพี่ต้องนั่งหันอีกฝั่งเออ
You try to be someone else.
ผมเริ่มทำเป็นแล้ว อ่าเห็นไหม นี่วนอยู่ที่เดิม
Do not blind yourself and drift away from reality. You see, everything has a purpose in this world. So don't you lose it, try to use it.
ครับผมทุกคนตอนนี้นะครับก็หกโมงเย็นจะทุ่มหนึ่งแล้วครับก็ก็เดี๋ยวจะกินข้าวเย็นกันนะครับบรรยากาศวันนี้ก็คือต้องบอกว่าเรามาเนี่ยเหมือนแบบ ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากมายครับหลักๆเลยก็คือนั่งชิลใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะแล้วก็มันสงบมากจริงๆมันไม่เคยรู้สึกแบบ สงบแบบมันมันเป็นวิถีชีวิตของเขาจริงๆอ่ะเป็นชาวบ้านอยู่ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูมื้อเย็นกันนะครับ นี่หรือนี่คือของกินมื้อเย็นหรือนี่อันนี้อ่าอะไรนะปูอบวุ้นเส้นไอ้ผัดอบหรืออบผัดยังไง
ปูผัดอบวุ้นเส้น เกิดไม่ค่อย
อบปูอบวุ้นเส้น
ลืมตกลงกันตอนแรก
และปลาจระเม็ด
วันนี้เป็นแบบสามรส
อ่าสามรสอุ้ย
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ย
แกเป็นกันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยพอได้ครับ
โอ้มาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ต้องมือแล้วแหละมื้อนี้
ขอบคุณนะคะ
นี่จ่ายเงินมากินบุฟเฟ่ต์ปะเนี่ย โอ
แพงกว่าอีกอุ้ย
้ย
นี่เนาะ
ครับผม
ถ่ายยังไงให้ท็อปโหมด
ทำไงดี
โอ้ ตั้งใจจะกินน้อยด้วยวันนี้
อุ้ย มีกระเด็นด้วย
แย่เลย
ถ่ายยังไงเนี่ย
บอกพรุ่งนี้แล้วกันคือจริงๆจะบอกก่อนว่าปกติเนี่ยมาเนี่ยเขาจะมีให้ประมาณ หกเจ็ด อย่างอยู่แล้วแต่ว่าของเราอาจจะมีเยอะกว่าหน่อยนึงเขาแถมให้เนื่องจาก
ไม่เรามาในช่วงที่เขาแบบมีของพอดีใช่
ใช่หาได้เยอะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบเพิ่งเปิดพอดีเขาก็เลยแถมให้เราเพิ่มนะครับแต่ถ้าปกติทุกท่านมานะครับก็เจ็ดอย่างครับหมดนี่เลยครับคุณ
โอ้หมดนี่สบายใจเลยนะครับเนี่ย
ครับผมนั่นมันคนละนี่ <laughs> เนื้อปูบอกถ้าสดเนี่ยมันจะออกง่ายอ่ะ
ได้เหมือนกัน
สุดยอด
อืม
มันมีที่คีบอยู่ อ่า
โอ้โหมันดีมากอ่ะ ผมมีความสุขมากครับ นี่ครับ
ผมว่าสุ่มไฟน่าจะจบสุด
อันนี้ หอยแมงภู่ อืม
อืม
เฮ้ยหอยแมงภู่หวานมาก
ตัดครึ่ง
เฮ้ยเอ้า
นี่มาปลาหมึกมั้งครับคือทุกอย่างแบบสดมากอ่ะสดแบบหวานอร่อยอ่ะเอาจริงแค่กินข้าวก็คุ้มแล้วมาเนี่ย
ขยับเข้าไปนิดนึงก็ได้
แล้วก็เหมือนเราควานให้มันออกจากหนอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาเห็น
โอ้ยที่ผมแก่ง่ายจริงนะ มันสด
อืม
คือถ้ามันสดมันแกะง่าย
อืม นี่คือความสุขของแจ้ผมขออนุญาตไปมีความสุขก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เช้าแล้วนะครับบรรยากาศยามเช้าเมื่อคืนหลับสบายมากอ่ะดูดิที่เนี่ยมันไม่มีแอร์นะครับมันเป็นพัดลมล้วนแล้วก็เป็นลมธรรมชาติแต่ว่าตอนกลางคืนอารมณ์เย็นตื่นมาได้ยินเสียงทะเลแบบดีมากอ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันเพราะว่าเขามีมื้อเช้าให้ด้วยนะครับอีกมื้อนึง เป็นข้าวต้มกุ้ง
วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับ
อ๋อข้าวต้มซีฟู้ด
ใช่ครับ
นี่ฮะซึ่งไม่เหลือกุ้งกับปลาหมึกแล้วนะครับเรียบร้อย
เอาไปปล่อยหมดแล้ว
อ่าไม่พวกคุณแดกหมด ไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับพี่อ้อยขอบคุณนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันนะคะเดี๋ยวจะรอดู
ครับ โอเค ครับครับ
ลองดูดิเหรอ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับกลับเข้าสู่ตัวเมืองนะครับ ก็มาได้นะครับเกาะนี้เนี่ยถ้าคุณจะมานะครับอย่างแรกเลยหนึ่งคือคุณต้องรักธรรมชาติสองเนี่ยคุณต้องอยากหลีกหนีจากเมืองจริง ๆ มาใช้ชีวิตแบบ เจอแบบผู้คนเนี่ยประมาณแค่ แค่แบบสี่สิบครัวเรือนน่ะแล้วก็เหมือนติดเกาะจริง ๆนะครับ ราคานะครับมาพักที่นี่นะฮะอ่าอ่าวเทียนโฮมสเตย์เนี่ยพันสี่อาหารสี่มื้อแบบจัดเต็มมากนะครับ รวมเรือมารับไปกลับนะครับ ตรงท่าเรือแถวดอนสักนะฮะก็คุ้มมากนะ เพราะว่าแบบ slow life จริงๆอ่ะแล้วก็มาใช้ชีวิตเงียบๆเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่มีความสุขมาก นะอยากให้ลองมากันนะครับ เปลี่ยนบ้างนะเกาะลับนะครับ เกาะนกเภาสุราษฎร์ธานี นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์แชร์ subscribe เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ